ทาวน์โฮมฟังก์ชันครบ ส่วนกลางอลังทำเลดีเดินทางสะดวก
เดิน
เข้าออกได้หลายเส้นทาง ทั้งถนนเพชรเกษมพุทธมณฑลสายสี่และเศรษฐกิจ และนี่คือโครงการ Citysense เพชรเกษมพุทธสาคร by ปริญสิริตอนนี้เขามีแคมเปญฉลอง
ตอน
ยี่สิบห้า ปีราคาช็อคแห่งปีลดสูงสุด
รา
ห้าแสนราคาพิเศษ
รา
สอง ล้านต้นวันที่
ถึง
สามสิบเอ็ด พฤษภานี้เท่านั้น ใครที่มองหาพรีเมียมทาวน์โฮมคุณภาพที่ออกแบบได้อย่างลงตัวและตอบโจทย์ทุกฟังก์ชันการใช้งานมาดูกันได้เลยวันนี้เราจะพาไปดูแบบบ้านซัมเมอร์กันสไตล์โมเดิร์นที่มาพร้อม
นั้น ภาพ ตาม วัน บ้าน
สาม นอน สอง ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถด้วยความที่เพดานสูงถึง
และ
สองจุดเจ็ดห้า เมตรทำให้โปร่งโล่งไม่อึดอัดทั้งยังมีมุมอเนกประสงค์ซึ่งสามารถปรับเป็นห้องทำงานได้ห้องครัวก็มีขนาดใหญ่ใช้งานได้จริง
ทำ ทั้ง สง โซน
ส่วนบริเวณพื้นที่ซักล้างและลานจอดรถ เสาเข็มลงลึกเท่าตัวบ้าน ป้องกันการทรุดตัว และประหยัดทุนในการต่อเติมบ้านในอนาคตส่วนห้องน้ำด้านล่างก็มาพร้อมกับ
ส่วน
shower กันที่ชั้น
มา
สองโปร่งมากเพราะเพดานเนี่ยสูงถึง
คือ
สามจุดแปด เมตร ห้อง master bedroom คือมีขนาดใหญ่ รองรับการทำ walk-in closet ห้องที่
ห้อง
สอง ก็มีขนาดเล็กลงมาหน่อย ชอบที่แต่ละห้องมีช่องแสงส่องถึงทำให้รู้สึกอยู่แล้วโล่งสบายมาก
ทำ
ส่วนห้องที่ สาม จะมีขนาดเล็กสุด ทำเป็นห้องเด็กหรือห้องพระก็น่าสนใจ ห้องน้ำชั้นบนจะแยกฟังก์ชันการใช้งานเป็นสองส่วน สะดวกสบายในเวลาเร่งรีบสุดๆ มาดูกันที่ส่วนกลางกันบ้าง ครบครันไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวก ไม่ว่าจะสระว่ายน้ำระบบเกลือ ฟิตเนส และ kids room ทั้งยังมีโซนพื้นที่สีเขียว อย่างบ้านต้นไม้ให้เดินเล่น ทำให้เราได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติ ตอกย้ำความเป็น oxygen community สุดๆ ความปลอดภัยก็หายห่วงไปไหนมาไหนได้สะดวก เพราะไม่ไกลห้างและโรงพยาบาล และตอนนี้บ้านหลังนี้ลด ห้าแสนราคาพิเศษ
รา
สอง ล้านต้นราคาดีๆ
รา
แบบนี้มีถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภานี้เท่านั้น หากสนใจก็สามารถลงทะเบียนเยี่ยมชมโครงการโทร
หัน หรือ
หนึ่งเจ็ดห้าสาม ได้เลยนะ